สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับแพรอีกแล้วนะคะ จากช่อง PARETY Channel นะคะ วันนี้ที่เห็นพี่แพรใส่ชุดนอนแบบนี้นะคะ คือตอนนี้นะคะมันดึกมากแล้วนะคะ แล้วแพรกำลังจะไปนอนแล้วนะคะ แต่ว่านึกขึ้นได้คำถามหนึ่งที่เคยมีน้องๆนะคะ ถามมาใน IG ว่าพี่แพรก่อนนอนน่ะพี่แพรทานอะไรในเรื่องของการดูแลผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวกายหรือว่าผิวหน้าพี่แพรได้ทานอาหารเสริมอะไรไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แพรจะมาบอกว่าก่อนนอนนะคะ แพรดูแลตัวเองยังไงนะคะ ในเรื่องของการกินอาหารเสริมนะคะ ว่าแพรกินอาหารเสริมอะไรบ้างนะคะ โอเคไหมการดูแลผิวตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวกายเนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทาครีมบำรุงนะคะ หรือว่าจะเป็นสกินแคร์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะมาแนะนำในเรื่องของการทานอาหารเสริมแล้วกันนะคะ ในตัวที่แพรเนี่ยทานอยู่เป็นประจำทุกวัน แล้วก็แพรเคยทำคลิปรีวิวแบบไปหลายคลิปมากแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องระฆังหรือว่าช่อง PARETY นะคะ ใครที่ดูตลอดจะรู้ว่าแพรรีวิวอาหารเสริมตัวนี้ตลอดเลยนะคะ ก็คือนี่เลยกลูต้าแม็กนั่นเองนะคะนี่ให้ดูซองใกล้ๆเผื่อใครยังเห็นไม่ชัดหรือว่าไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวขอทานก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมาบอกว่ามันดียังไงนะก่อนนอนนะคะ เป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะ นี่เลยแคปซูลสีชมพูแบบนี้แพรทานก่อนนอน2แคปซูลนะคะทานไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวพูดเสร็จแล้วแพรก็จะไปนอนแล้วนะคะ ชื่นใจ มีใครทานยาแบบแพรไหม คือไม่ว่าจะเป็นทานยาตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยแพรจะเป็นคนที่กลัวความขม กลัวความขมของยามากเชื่อไหม แล้วแพรจะต้องแบบกินน้ำก่อน แล้วก็ค่อยแบบอ้าปากแล้วก็เอายาเข้าไป บางคนอ่ะแพรเห็นคือเขากินยาเข้าไปก่อนอะแล้วก็กินน้ำตามแพรแค่ความรู้สึกว่าเฮ้ยกินได้ยังไง คือคนที่แบบเป็นแบบนั้นแพรถือว่าเก่งมากเลยนะ ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าใครกินแบบแพรหรือว่าใครที่กินยาเข้าไปก่อนแล้วค่อยกินน้ำปรบมือให้เลยคนที่กินยาก่อนกินน้ำคือเก่งมากแต่ทำไม่ได้เลยต้องกินน้ำก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวคุยเรื่องนี้กันก่อนดีกว่ากลูต้าแม็กตัวนี้นะคะที่แพรกินไปเห็นไหมว่าแพรทาน2แคปซูลใช่ไหมคะแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ นี่คือสูตรของแพรเลยนะคะทานก่อนนอน2เม็ดแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาอีก2เม็ดนะคะหรือ2แคปซูลนั่นแหละเหมือนกันนะคะทีนี้เดี๋ยวแพรจะมาบอกสรรพคุณของมันนะคะว่าเอ้ยทำไมแพรถึงรีวิวไปหลายคลิปและน้องๆอาจจะถามว่าแบบพี่มันดีจริงหรือเปล่าพี่แบบบอกหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้หนูกินมาหลายตัวแล้วนะคะมันไม่เห็นผลอะไรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่แพรเลือกก็คือ1เนี่ยตัวนี้ยอดขายอันดับ1ของเซเว่นแล้วก็บอกเลยว่าที่แพรเริ่มทานตัวนี้นะคะ ก็คือแพรไปดูพวก beauty blogger หลายๆคนนะคะ ที่เขารีวิวว่าตัวนี้มันดีแพรก็เลยโอเคไปซื้อมาตามคนอื่นพอมากินแล้วรู้สึกว่ามันดีจริงแพรก็เลยซื้อมาทานเอง แล้วก็เอามารีวิวต่อให้ทุกคนในช่องของแพรได้รู้ว่ากลูต้าแม็กตัวนี้เนี่ยมันดีแล้วมันก็ปลอดภัยมากๆเพราะว่ามันได้มาตรฐานนะคะอีกอย่างหนึ่งคือแพรจะบอกว่ามันทานง่ายเพราะว่า1มันเป็นแคปซูลแล้วก็กลูต้าแม็กตัวนี้นะคะ นอกจากที่มันนะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้แพรจะบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิว ก็คือลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องสิวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวแพ้นู่นแพ้นี่อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ แพรทานตัวเนี้ยไม่มีสิวขึ้นหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงประจำเดือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือมันเหมือนมีการปกป้องจากการที่เราทานกลูต้าตัวนี้เข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะใครที่กำลังมีปัญหาผิวคล้ำเสีย ผิวโทรมหน้าเป็นสิว ผิวหมองคล้ำหรือว่าผิวแห้งกร้านดำแดดหรือว่าดำกรรมพันธุ์อะไรแบบนี้นะคะ อยากมีผิวที่ดีขึ้นนะคะ แพรแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะกลูต้าแม็กนะคะที่แพรเองเนี่ยก็ทานอยู่แล้วก็เอามาบอกกับทุกคนว่าเอ้ยแพรทานจริงๆนะ แล้วก็เอามารีวิวบอกต่อทุกคนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งที่เซเว่นแล้วก็ที่วัตสันนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะแพรรู้สึกว่าทานไปแล้วยังไงมันก็ปลอดภัยนะคะ มาตรฐาน GMP นะคะทุกคนที่แพรต้องบอกว่าเอ้ยมันปลอดภัยจริงๆนะเพราะว่าตัวแพรเนี่ยทานเองแล้วก็หลายๆคนนะคะที่เคยมีความคิดหรือเคยได้ยินมานะคะ ว่าเขาพูดกันว่าเขาเนี่ยไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะเขาพูดกันว่าเอ้ยกลูต้าเนี่ยมันแบบว่าอันตรายหรือเปล่าก็เคยมีข่าวนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแพรจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยไม่ได้มีแค่กลูต้าอย่างเดียวนะคะ มันมีทั้งวิตามิน มีทั้งคอลลาเจนแล้วก็มันมีวิตามินอื่นๆ อีกเยอะมากๆนะคะ ที่จะมาช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะเนี่ยหลังซองเขาก็บอกอยู่ผ่านการตรวจประเมินแล้วก็ได้มาตรฐานจาก GMP นะคะ ไปดูได้นะคะไปดูได้นะคะ แล้วก็ที่แพรทานเนี่ยมันเป็นซองใหญ่นะคะ ทุกคนซองเนี้ยมันบรรจุอยู่ 30 แคปซูลซองใหญ่เนี่ยจะหาซื้อได้ในวัตสันนะคะ ในท็อปหรือว่าจะเป็นที่บูธนะคะซองละ 399 บาท 30 แคปซูลแล้วก็มันจะมีซองเล็กด้วยค่ะทุกคนนี่ซองเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นซองเล็กนะคะ ซองเล็กเนี่ยจะมีขนาดอยู่ 7 แคปซูลนะคะ ราคา 99 บาท ซึ่งซองเล็กทุกคนอาจจะเคยเห็นในเซเว่นนั่นแหละ มันมีขายในเซเว่นนะคะทุกคน 99 บาทก็คือ 1 ซอง 7 แคปซูลนะคะ คือซองเล็กเนี่ยแพรจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปลองก่อน แพรก็แนะนำให้เอาอันเนี้ยลองไปทานก่อนแล้วกัน 7 แคปซูลก็ทานได้ประมาณ 7 วันนะคะ เอาไปลองก่อนเลยว่าเอ้ยทานไปแล้วเนี่ยภายใน 1 อาทิตย์เนี่ยผิวเรามีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าเปลี่ยนแปลงก็ไปซื้อซองใหญ่มาเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยแพรก็ซื้อซองเล็กมาลองทานก่อนนะคะ เพื่อความแบบการทดลองก่อนว่าเอ้ยมันดีจริงไหมพอทานไปแล้วรู้สึกว่าผิวมันนุ่มลื่นขึ้น มันน่าสัมผัสขึ้นจากผิวที่เราดูแห้งกร้านเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตัวแพรเองเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการผิวคล้ำเสีย เพราะว่าหนึ่งคือแพรเป็นคนที่นอนดึกมากนะคะ อาจจะไม่ได้ไปออกแดดอะไรที่ทำงานกลางแดดหรืออะไรคืออยู่ในแต่บ้าน แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ในบ้านแล้วผิวจะไม่เสียเพราะว่าเราอะนอนดึก ซึ่งคนที่นอนดึกนะคะ ปัญหาที่ต้องเจอเลยก็คือผิวแห้งกร้านนะคะ แล้วก็โทรมนะคือมันเหมือนว่าร่างกายของเรามันพักผ่อนไม่เต็มที่ผิวขาดน้ำนะคะ ทานตรงนี้ไปแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นแพรก็เลยไปซื้อซองใหญ่มานะคะ อย่างที่แพรบอกไปโอเค ทุกคนก็คลิปนี้นะคะ แพรก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าไม่เล่าสู่กันฟังหรอกก็คือมีคนถามแพรนั่นแหละว่าเอ้ยก่อนนอนอ่ะพี่ได้ทานอาหารเสริมอะไรตัวไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ผิวมันขาวกระจ่างใสขึ้นหรือว่ามันเนียนนุ่มขึ้นนะคะ ที่แพรบอกไปเลยนะคะ ก็คือตัวนี้กลูต้าแม็กนะคะ ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็บูธแล้วก็วัตสันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ราคาก็ตามที่แพรบอกเลยนะคะ ใครที่ยิ่งมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ แพรแนะนำให้ทานตัวนี้เลยดีจริงนะคะโอเคไหมสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแพรมีอะไรที่จะมาบอกอีกก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของแพรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย